แก่แฮง ขอจงบันดาลให้น่านปลอดภัย เราไทยร่วมใจ
ครับ กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ฟังตี้เคารพและก็กึ๊ดตึงหาทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตี้นี่เมืองน่าน มุมมองท้องถิ่น ปะกั๋นครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ 8 โมงถึง 9 โมงโดยประมาณ จะบอกกล่าวเล่าขานเรื่องราวตี้เกิดขึ้นในเมืองน่านหื้อกับทุกท่านได้ฮับทราบฮับฮู้พร้อมๆ กั๋น ผ่านหลายๆ จ้องตางครับ จ้องตางตี้ 1 ก็เป๋นวิทยุนะครับ คลื่น FM 94.75 เมกะเฮิรตซ์ ช่องตางตี้ 2 สำหรับท่านตี้มีอินเทอร์เน็ต หรือมีคอมพิวเตอร์ตี้สามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้ก็ติดต๋ามผ่อตึงภาพตึงเสียงได้ตี้ www นะครับ nanradio.net หรือเข้าไปตี้ สวท น่าน nannasi.com nancity.com คือเทศบาลเมืองน่าน และก็ nantoday.com บอกกั๋นละกั๋นนะครับ แล้วก็ต้านตี้มีเคเบิลทีวีตี้ต่างแต่ละอำเภอก็ฮับฟังกั๋นได้ครับ เจ๊าวันนี้ตรงกับวันตี้ 16 ก็ขออวยพรกั๋นก่อน แต่เจ๊านี้ผ่านกาดหลายๆ คนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสครับ ส่งซิกส่งสัญญาณกั๋น เพราะเมื่อคืนนี้ฝันดี หลับฝันดี มีความสุข ก็ขอหื้อถูกหวยนะครับ หลับขอหื้อได้เงินหมื่น ตื่นก็ขอหื้อได้เงินแสน ยากก๋านเนาะครับ ขี้คร้านก็บ่ได้สักบาทเหมือนกั๋น แต่วันนี้หลายคนว่า จะได้กระจ่างปุ้ย วันนี้ 4 โมงก็ขอหื้อได้สักสองตั๋วก็เอาละ วันนี้มีเลขเด็ดก่อ มีหลายเรื่องครับสำหรับเลขเด็ดวันนี้ ตี๋เอาคนเดียวนะครับเน่อ <laughs> บ่ฮู้จะว่าจะใด เรื่องราวตี้ฝากบอกกล่าวเล่าขานแล้วก็เตือนภัยนะครับ โดยเฉพาะเหตุก๋ารณ์ตะคืนนี้ตี้เกิดขึ้น หลายๆ สถาบันวันนี้มีพิธีไหว้ครู และก็น้องๆ ได้ออกมาจ้วยกั๋นทำพานทำหยัง แล้วก็เกิดเหตุก๋ารณ์ในเขตเทศบาลเมืองน่านนะครับ โดยท่านผู้กำกับสิทธิชัย ธนัญชัย ผู้กำกับ สภ.เมืองน่าน พันตำรวจโทณรงค์ เทียนหอม รองผู้กำกับ ป. สายตรวจมอเตอร์ไซค์ ตำรวจบ้าน ชุดข่วงเมือง ชุดผาสิงห์ ชุดอย่างพวกเนี้ย ร่วมกับชุดสืบสวน สภ.เมืองน่าน พันตำรวจโทสมศักดิ์ ทีคำ ร้อยตำรวจเอกพิชัย บังเมฆ สุทธิชัย พรหมมา สกุลศักดิ์ อินตสุข สง่าหาย ทุกสราวุธ ใจทา สุภชัย มานะ ประทีป ชัยวุฒิ ณัฐพล บุญทวงศ์ สมาน ไข่คำ มนัส มั่นขัน นิกร บุญมี ออกตรวจตรานะครับ และโดยเฉพาะเป๋นนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ฝากไปถึงป้อแม่ปี้น้องร้านค้าก่อน อันดับแรก ร้านค้าขายของชำต่างๆ ตี้จ้างเอาสลากมาแขวนไว้หน้าร้าน แล้วก็มีของล่อใจ เหล้ายาป๋าปิ้งต่างๆ เบอร์ละ 2 บาท 2 บาท 2 บาทเลยนะ วันนี้ถ้าฟังรายการที่นี่เมืองน่านละเข้าใจปลดลงเหีย ถ้าบ่อยากปะกันโรงพักปลดลงเหีย ท่านจะไปเจื้อ คนที่มาขายนะ เคลียร์หมดแล้ว เคลียร์หมดแล้ว ไอ้นะ วันนี้ขึ้นศาล วันนี้เคลียร์ วันนี้เคลียร์กับศาลหมดเถอะ เป็นการหลอกลวงนะครับ และโดยเฉพาะถ้ามีเครื่องดื่มหรือว่าเหล้าหรือเบียร์เนี่ย จะผิด พ.ร.บ. เครื่องดื่มควบคุมแอลกอฮอล์ตวย จะไปขายได้สตางค์นะ ฝากบอกไว้เลยนะครับ ผมอู้เบาๆ บ่ได้ยินต้องอู้ดังๆ ตั้งแต่วันนี้ไปตำรวจจะไปยับ ยึด จะไปขายได้นะ ไอ้คนที่มา บ่ใช่คนเมืองน่านจะไปอู้ เคลียร์หมดแล้วตำรวจ ตำรวจเปิ้นเสียหาย อ้างว่าเคลียร์ เคลียร์ ไปจ่ายสตางค์มาแล้ว บ่มีหลักฐานนะครับ ไม่มีใบเสร็จ อย่าไปเจื้อ แต่คืนด่าหื้อ จุโรงพักกันนะ ไปทำงานปะใส่พอดี ไหนเคลียร์ใครอะ ชี้ตัวบอกว่ายศอะไร ตำแหน่งอะไร งิ้ม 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 วันนี้ยามขึ้นศาล ยามนี้ครับ ผ่านถึงทุกท่านนะครับ เป็นนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน โดยเฉพาะหน้าบริเวณสถานศึกษานะ ไอ้จับสลากกันนะ มา 2,000 เบอร์นะ ชื่อกบ ชื่ออย่างที่เขียนนั่นนะ และเบอร์โทรนะ โดยเด็ดขาด ปลดลงเหียนะครับเนอะ ปลดลงเหีย ถ้าเดี๋ยวตำรวจเขาเข้าไปทำงานแล้วเขาปลดลงมา ถ้าเขาอ้างว่าเคลียร์นะครับ จดเบอร์ผมไว้ นายตำรวจคนไหนที่ไปฮับ ตำรวจคนไหนไปฮับ โอ้โห บอกผม แบ่งบ่แบ่ง ฮับคนเดียวบ่ได้ ว่าเล่นบ่ได้นะครับ เขาอ้างกันนะครับ ถ้าคืนเนี่ย วันนี้ขึ้นศาลครับ ขึ้นศาลเนาะ ไปปะใส่ไปที่กับ พอดีเขาเอาของมาส่งก็เลยยับนะครับ ฝากบอกไว้เตะปลดลงเหีย หมดเมืองน่านเนี่ย 15 อำเภอจะไปเนี่ย ใครซื้อเหล้าก็ไปซื้อเหล้าร้านที่เปิ้นขายภาษีถูกต้องเนี่ย จะไปเสี่ยงโชคเอา เบอร์ละ 2 บาทนะครับ ร้านค้าก็ได้ร้อยละ 20 นะ ประมาณนั้น สอบถามดักขึ้นแต่เขาก็ดีครับ แต่ผมบ่ชอบเอาไปอ้าง เคลียร์แล้ว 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 ตำรวจเสียหาย เสียหายครับ แต่คืนเสียหาย ท่านผู้กำกับบอก โอ้ เสียหายมาก แต่ก็บ่แน่เนาะ แต่ก็ไปฮับเปิ้นมา โอ้ คนใดบ่ดีก็ว่าไปจั่งนั้นน่ะ ว่าเป็นบุคคลไปนะครับเนอะ นักข่าวก็เหมือนกัน มีตึงดีตึงบ่ดีครับ เหมือนกัน เลือกแยกแยะเอา เรื่องที่สองนะครับ ฝากเตือนภัยนักศึกษาหมู่หญิงทั้งหลาย แต่คืนนี้เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นตี้ใกล้ๆ กับ มทร น่าน หรือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน น้องหมู่หญิงไปออกมาทำธุระในเมืองแล้วขับรถเข้าไปครับ มีผู้ชายสองคน ใส่เสื้อสีดำ ใส่หมวกไอ้โม่ง ขับรถมาถึงกับปุ๊บกับไปใกล้ๆกับครับเอามือขวาสมาร์ทครับปาดหน้าอกนี่ หัวโดนอย่างของนมเนื้อโดนหมูนะครับกระชาก เหมือนว่าจะกระชากสร้อยคอเนาะ นะครับยางแห้ง รถของน้องก็กดลง ได้รับบาดเจ็บพอดีเจ้าบ้านหรือว่าญาติเพื่อนเขามาช่วยตันไอ้สองคนนี้ขับรถหนี มันเป็นกรณีเดียวกับที่มีละอ่อนผู้ชายนะครับ สองคนมีผู้หญิงคนหนังหน้า ขับรถผ่านแล้วก็ตีหัวกันแล้วตำรวจตั้งด่านกันหนีแล้วก็ไปเฉียวชนกัน ก็เลยนำมาตรวจสอบและถ่ายรูปไว้ ระวังให้ดีนะครับ วันนี้วันศุกร์ลูกหลานเหลนที่ออกจากบ้านระวังให้ดี นะครับ เนี่ยแต่คืนสอบสวนกันเจ็บไปโรงพยาบาลทุกคนหู้ดี บิ๊กบอสทินนานสมชายจินาเกตไปพอไปสอบถามอาการถึงโรงพยาบาลและตัวมันติดโรงพัก พอแล้ว มันเกิดขึ้นในเมืองน่านแล้วครับ ผมขออนุญาตเพราะว่าน้องอายุยังน้อย นะครับเนาะ ถ้าไปถ่ายมาเสียงมาออกนี่ มันเหมือนกับเด็กมีคนจ้องนะครับ ฝากตำรวจบ้านหรือชุดเฝ้าระวังสายเหนือตัวมหาโปรดเจียงแข็งน้ำล้อม ออกมาปฏิบัติงานได้แล้วครับ โรงเรียนเปิดละเนาะ ช่วงนี้ฮะ แต่คืนก็มีการประชุม การที่วัดมหาโพธิ์ที่ท่านธีรพลวงศ์สิทธิ์บอกแต่ยังมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น ภาวนาว่าถ้าจับตัวได้สองคนนี้ขออนุญาตเป็นพิเศษบอกกล่าวเล่าขานชื่อเสียงเรียงนามเพื่อให้ทราบร่วมกันว่า มันยากที่นี่กับลูกหลานคนอื่น นะดาบเปิ้ลตะคืนนะครับพลบุตรวงศ์ ไปสอบสวนสารวัตรสมศักดิ์ที่คำ ร้อยตำรวจเอกพิชัยบางเมฆไปทำงานกันเรียบร้อย ฝากบอกไว้ตัว ก่อนตีหมอบอยจะมา เรื่องที่สาม ตี 3 ปลาย ลูกหลาน ไผ่บุ ขับมอเตอร์ไซค์สามกัน ป้อมเป็นบอลแม่เป็น ปื้มปื้อขันครับ ขับรถโลโลถนนเส้นยันตรกิจโกศลหรือว่า101เนี่ย เอาคัตเตอร์ไล่กรีดหน้าท่านนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหน้า แล้วบึ้ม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 เป็นหูไปเป็นโกโวไปพอเถอะ ท่านผู้บังคับการพลตำรวจตรีฉลองชัยบุรีรัตน์จะไปเชียงใหม่แวะท่านผู้การได้ปอยกไป ตำรวจก็ไล่ขนาดนักบัดตันก็จะแจ้งก็จะลุกก็จะใส่เตียวบัดตันแล้วครับ18ไปถูกทำลาย ไอ้นี่มันต้องใส่แห้วก่อน จับได้บุ๊บมือมัน6คนนี้ขออนุญาตเอ่ยจื่อเอ่ยนามถ้าจับได้ บอกชื่อเสียงเรียงนามยศตำแหน่งบิดามารดาบ้านเลขที่ไหน โทษทั้งจำทั้งปรับ ก่อเกิดความเสียหายเราจะเตือนพรรคประชาธิปัตย์มาแจ้งความ เพราะเป็นเจ้าของป้าย เอาก็ฝากบอกไว้นะครับเนาะพรรคประชาธิปัตย์ หรือว่าพรรคเพื่อไทยที่ล้นตะวานี่เซ็นสาย1091มันบดีกับเก็บมาไว้เหียบดีประจับประจานเปิ่นเก็บไว้สำนักงานนั่นก่อน แล้วจะพอเกิดความรุนแรงมันมีครับมันมีหมู่คนเนี่ยมันอยู่ดึงบ่จาง ชอบสร้างกระแสผมบอกแล้วผมบ่ชอบ ขนาดแม่กระทั่งจะฮือเจ้าที่ตำรวจมาถือปืน มาเดินตรวจโรงแรมผมยังบ่หันตัวเลย ตำรวจก็บ่ใครมีแฮงแล้วครับเมื่อวานฝึกกันนักแกด่านก็บ่ได้ตั้งครับตั้งไว้ให้มาได้ ซ่อม ระเบียบวินัยมาคืนก็อิดก็อ่อนละซ่อมหมดวันหมดคืน มันมีแฮงไปไล่ละลับอย่างเดียวนั่นนะนอกจากคนที่ออกคนที่อยู่เว้น ที่เหลือก็ต้องพักผ่อน บัดนั้นละครับผู้กำกับก็ออกมาโลโล ท่านผู้การก็ออกมาก็แวะไปผมไม่ได้รับแต่เดียวครับแต่ตี 3:30 มาเดียวเนี่ย เบิ่งบ่ป้าครับ เดี๋ยวก็ไปว่ากันไหมอ่ะฝากถึงเจ้าของ ร้านต่างๆที่อยู่ถนนยันกิจโกศลที่มีกล้องวงจรปิดเดี๋ยวตำรวจจะไปขอความอนุเคราะห์ขอพอกล้องกำ ไม่ได้พอกล้องนะครับไปพอหูบไปเคลื่อนไหวตั้งแต่ตี 3มาจนถึง ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ยับตัวไม่กำจะเจือนออกรายการก่อนเนาะ